สวัสดีครับ เรามาพบกัน EP ที่ 11 นะครับ EP ที่ 11 แล้วนะ กับบ้านมุงพระเครื่อง รายการองค์ละ 200 บาททุกองค์เลยนะคะ เก็บฟรีมีเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางนะนี่ add ไลน์เบอร์โทร นี่เลยนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะ add ไลน์ได้เลย เรามาเริ่มรายการที่ 1 เลยนะ เป็นพระเนื้อดินนะ มีคู่สององค์ เรียกไม่ถูกจริงๆว่าคือพระอะไรนะ แต่เก่าดี นี่เป็นพระชินราชเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะ มีอายุเก่าดี แหวน อัปปาก้า ชุบนิกเกิลนะครับ หลวงพ่ออ้วนไหนผมไม่รู้นะ แหวนยังสภาพดีอยู่ อันนี้แหวน นางกวัก อันนี้ผมเคยได้มาเมื่อก่อนเขาบอกเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นูนฮะสุพรรณบุรี พระปกเนื้อชิน ไม่ทราบที่นะครับ แต่เก่าแน่ รายการที่ 5 นะ ปกเนื้อชิน รายการที่ 6 พระสังฆจายเนื้อดิน นั่งยิ้มเด้อ เก่านะเลี่ยมกรอบสแตนเลส รายการที่ 6 นะ รายการที่ 7 พระตาท่ามะปาง ท่ามะปางนะครับ แต่ที่มีรอยนี่คือรอยของพลาสติกนะครับ พระไม่แตกไม่หัก แต่มันเป็นเลี่ยมวินเทจเลยไม่อยากแกะนะ ไว้อย่างนี้แหละ คลาสสิกดีคลาสสิกนี่ พระทันปรางเนื้อดิน รายการที่ 7 รายการที่ 8 เป็นพระเนื้อดินอีกแล้วนะ เขียนข้างล่างว่าอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะเผื่อใครรู้ที่ เอาไปนะ200 บาททุกองค์นะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ รายการที่ 9 รูปหล่อหลวงพ่อเดิม เก่างักเลยนี่ เก่าเก่า เก่าอะไรขนาดนี้นี่เก่าจริงๆรุ่นอะไรเรียกไม่ถูกหรอก นะรายการที่ 9 หลวงพ่อเดิม รายการที่ 10 เป็นพระนางกวักนะ นางกวัก ออกผงน้ำมันนะ ขนาดเท่าปากน้ำ องค์เล็ก แต่กวักสูงนะกวักสูงเขาบอกว่าดี นี่ได้ไปนะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านเลยนะเนี่ย ทุกรายการนี่องค์ละ200 บาทหมดเลยนะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่แอดไลน์เบอร์โทรนี้สนใจบ้านมุงพระเครื่องนะ นี่โทรมาปุ๊บรับปั๊บ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าใจดีนะครับ